เป็นสวนลำไยนะฮะ ในบ้านนะฮะบ้านเป็นบ้านชั้นเดียวนะ บ้านใหม่เลยทีเดียวนะฮะ ปลูกแล้วไม่ได้อยู่นะ ที่จอดรถได้ประมาณ1 คัน 2 คันนะฮะ บ้านก็งามอยู่แล้วเนาะ บ้านสวนเนาะ นี่ฮะมีบ่อปลาเล็กๆนะฮะ เลี้ยงปลาไว้1 บ่อด้านข้างก็เป็นสวนลำไยบ้านสวนเหมือนกันนะฮะ มีสระน้ำ1 บ่อนะฮะ สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านกับเชียงรายขายที่ดินนะวันนี้พาทุกท่านไปชมที่สวนนะบ้านสวนของ ชาวบ้านนะฮะ ก็ ไม่ไกลจากตัวเมือง อำเภอเมืองเชียงรายนะฮะอยู่ตำบล ห้วยสักอำเภอเมืองจังหวัดเชียงรายนะที่เห็นนี่เป็นสวนลำไยนะลูกค้านะเป็นสวนลำไยที่เนินนะฮะแล้วก็มีบ้านสร้างใหม่ให้หนึ่งหลังนะลูกค้านะ คือเจ้าของสร้างแล้วไม่ได้อยู่อาศัยเลยนะฮะด้านหน้าก็ติดถนนการเกษตรกว้างเลยทีเดียวนะฮะลูกค้า ก็เป็นสวนลำไยนะฮะเป็นที่เนินนะพร้อมบ่อปลาหนึ่งบ่อนะฮะมีไฟฟ้าน้ำประปาครบครันนะฮะ น้ำประปานี้เป็นน้ำประปาขุดเจาะนะครับที่เจ้าของลงทุนเจาะเองเลยนะลูกค้านะ ก็ เอกสารโฉนดฮะ4 ไร่ 1 งาน 7 ตารางวานะขายยกแปลงกันเลยทีเดียวนะฮะ2,500,000 บาทฮะ อยู่บ้านร่องเบ้อตำบลห้วยสักอำเภอเมืองจังหวัดเชียงรายนะฮะ ด้านหน้าก็ติดถนน ลูกรังทางการเกษตรหน้ากว้างประมาณ 30 หรือ 40 เมตรนะลูกค้านะฮะ ก็ ไฟฟ้านี้แปลงนี้ห่างจากไฟฟ้านะฮะประมาณ 1 กิโลเมตรนะลูกค้านะ ปัจจุบันนี้เจ้าของนำโซลาร์เซลล์มาใช้ในพื้นที่ก่อนนะฮะผมแล้วก็ ประปานี่เป็นบาดาลนะฮะลูกค้าเจ้าของเจาะเองนะฮะ ก็มีผลผลิตทางเกษตรทางสวนลำไยนะฮะแล้วก็มีบ่อปลาให้1 บ่อนะฮะ ก็การเดินทางนี้ก็ใช้ถนนทร1020นะฮะ ตอนนี้เราเข้าอยู่ในแปลงกันนะลูกค้านะ ก็ที่เห็นนี่ก็จะเป็นแท้งน้ำนะแล้วระบบ ใช้ระบบหยดน้ำนะแต่ละต้นนะฮะไม่ต้องใช้สายยางในการ รดต้นไม้นะฮะใช้ระบบเป็นท่อน้ำหยดนะลูกค้านะแท้งน้ำเรามีให้หมดนะฮะลักษณะที่แปลงนี่เป็นที่เนินนะลูกค้านะ ซ้ายขวานี่จะเป็นสวนลำไยกับสวนยางพารานะฮะแถวนี้ก็เป็นบ้านสวนทั้งหมดเลยลูกค้านะ ที่ดินแปลงนี้4 ไร่ 1 งาน 7 ตารางวานั้นจะเป็นสวนลำไยทั้งหมดลูกค้านะฮะระบบน้ำรองรับให้หมดเจ้าของเจาะน้ำบาดาลเองนะฮะลูกค้า แถมบ้านมีบ้านใหม่ให้1หลังนะฮะเป็นบ้านที่บ้านชั้นเดียวนะประมาณ2ห้องนอน2ห้องน้ำแล้วก็1ห้องโถงนะฮะแล้วก็ที่จอดรถประมาณได้2คันนะลูกค้านะ คือเจ้าของเขาสร้างบ้านแล้วก็ไม่ได้อยู่อาศัยเลยนะฮะ ก็มีปัญหาเรื่องการเงินนิดหน่อยนะฮะลูกค้าแล้วก็เลยจะขายนะลูกค้านะ ก็บ้านเป็นบ้านใหม่เลยนะฮะ แค่ตัวบ้านนี่ก็หลายแสนแล้วลูกค้าคุ้มเลยนะฮะลูกค้านะ ก็เอกสารโฉนดนะฮะ4 ไร่ 1 งาน 7 ตารางวานะฮะยกแปลงกันเลยทีเดียวนะฮะพร้อมบ้านนะ2,500,000 บาทนะฮะ ก็สำหรับใครที่กำลังมองหาบ้านสวนฮะใกล้ตัวเมืองเชียงรายนะฮะใกล้ถนนเชียงรายเทิงนะฮะ แปลงนี้ห่างจากถนนลาดยางนะสาย
อำเภอพานนะฮะ
มาดูในตัวบ้านกันลูกค้านะฮะอันนี้เป็นบ้านสไตล์ The Drop นะลูกค้านะก็สไตล์บ้านสวนทั่วไปนะฮะเป็นบ้านใหม่นะที่ลูกค้าสร้างขึ้นมาก็ไม่ได้อยู่อาศัยลูกค้าก็มีธุระมีกิจการอยู่ที่กรุงเทพก็ไปทำงานที่กรุงเทพนะฮะ ก็สร้างทิ้งไว้เผื่ออนาคตนะฮะ ยามกระทรวงเกษียณนะฮะก็มาอยู่บ้านหลังนี้ได้นะครับผม บ้านใหม่นะลูกค้านะก็ที่จอดรถประมาณได้2คันนะไฟฟ้าน้ำประปาครบครันนะฮะ นี่ฮะอันนี้คือแล้วก็มีแถมมีโรงเก็บอุปกรณ์ให้หนึ่งหลังนะลูกค้านะที่เห็นนะฮะอ่ะเรามาดูส่วน ด้านหลังบ้านกันฮะว่าเป็นยังไงฮะ ด้านหลังบ้านก็จะมี เขาว่าที่เก็บ ระเบียงนะฮะที่เก็บอุปกรณ์มากมายนะฮะอ่ะเรามาดูส่วนที่น้ำนี่เห็นนะคือน้ำในแปลงนะทุกท่านนะเป็นน้ำบาดาลที่เจ้าของเจาะไว้นะฮะน้ำแรงมากนะฮะน้ำใสเลยทีเดียวนะฮะก็ไม่ต้องห่วงเรื่องน้ำเรื่องไฟฟ้านะเรื่องอะไรนะฮะเจ้าของมีให้หมดเลยนะลูกค้านะฮะ ก็ซื้อแล้วเก็บผลผลิตสวนลำไยได้เลยนะครับ บรรยากาศดีฮะร่มรื่นเย็นสบายนะฮะสำหรับใครที่กำลังมองหาบ้านสวน ใกล้ๆตัวเมืองเชียงรายนะใกล้ถนนเชียงรายเทิงนะห่างจากถนนเชียงราย 3.5 กิโลเมตรนะลูกค้านะฮะ สวนลำไยนี่ฮะก็ มีเต็มพื้นที่เลยนะฮะ นี่คือระบบสปริงน้ำนะลูกค้านะฮะ เดี๋ยวทางทีมงานจะ test ให้ดูนะฮะว่าการระบบสปริงน้ำน้ำหยดเนี่ย จะใช้ได้ปกติหรือเปล่านะฮะ ก็ test กันดูเลยนะฮะเดี๋ยวเราให้เจ้าหน้าที่เขาเปิดวาล์วก่อนนะฮะ เนี่ยเจ้าของก็ทำระบบสปริงเกอร์ไว้นะฮะลูกค้านะ ทั้งน้ำหยดทั้งสปริงเกอร์นะฮะ ก็ลูกค้าไม่ต้องทำอะไรอีกเลยนะลูกค้านะซื้อแปลงนี้ก็สารงานพัฒนาแปลงนี้ต่อไปได้เลยนะลูกค้านะฮะ น้ำดีฮะน้ำดีดินดีนะบรรยากาศดีมากนะลูกค้านะฮะ ก็แถวๆด้านข้างนี่ก็เป็น บ้านสวนของชาวบ้านที่มาอาศัยอยู่ด้วยกันนะฮะ ก็แปลงนี้ห่างจากตลาดห้วยสักก็ประมาณ10กว่ากิโลเมตรนะลูกค้านะแล้วก็ตัวเมืองเชียงรายก็ประมาณ25 กิโลเมตรนะฮะ ก็ ห่างจาก สามแยกเหมืองง่าที่เลี้ยวไปอำเภอพานนะประมาณสัก3 กิโลเมตร4 กิโลเมตรนะฮะไม่ไกลนะฮะ ในส่วนของที่เป็น ที่เห็นเป็นอะไรนะ เนี่ยโรงเก็บอุปกรณ์เขาก็จะมีสระน้ำสำหรับเลี้ยงปลาไว้ให้1บ่อนะลูกค้าสำหรับใครที่มีปลาเลี้ยงปลาไว้ยามกินนะฮะ เป็นบ่อเล็กๆนะฮะเลี้ยงปลาไว้ น้ำไม่เคยแห้งเลยนะลูกค้านะฮะ เอกสารสิทธิ์โฉนดฮะ4 ไร่ 1 งาน 7 ตารางวา 2,500,000 นะพร้อมบ้าน1หลังนะลูกค้านะฮะ นี่ก็คือ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะแผงควบคุมโซลาร์เซลล์นะฮะที่ติดกับมากับบ้านนะลูกค้านะ บริเวณรอบเป็นรั้วลวดหนามเจ้าของทำรั้วลวดหนามหมดแล้วนะนะทั้งแปลงเลยนะฮะล้อมรอบเลย ไม่ต้องกังวลเรื่องอาณาเขตนะฮะตัวนี้คือที่เห็นนี่คือการเจาะน้ำบาดาลที่เจ้าของเจาะทิ้งไว้นะฮะเนี่ย จุดเจาะน้ำบาดาลเลยนะฮะ ก็เราเดินไปท้ายแปลงกันลูกค้า ท้ายแปลงของเรานี่ก็จะเป็นสวนลำไยเหมือนกันนะฮะยาวไปท้ายแปลงเลยนะฮะ เป็นที่เนินนะลูกค้าแปลงนี้นะฮะผลผลิตเก็บได้เลยนะฮะสวนลำไยนะฮะ บรรยากาศดีมากครับผม จัดการระบบทั้งระบบหยดน้ำระบบสปริงเกอร์นะฮะไฟฟ้ามีหมดในครบครันเลยนะฮะ ก็แปลงนี้อยู่บ้านร่องเบ้อนะฮะตำบลห้วยสักอำเภอเมืองจังหวัดเชียงรายนะลูกค้านะเอกสารสิทธิ์โฉนดนะฮะพร้อมโอนทันทีเลยนะลูกค้านะ ด้านหลังนี้รูปทรงก็จะแคบนิดหนึ่งนะลูกค้านะด้านหน้าก็จะกว้างนะประมาณ30กว่าเมตรนะฮะ ล้อมรั้วรอบขอบชิดนะฮะ เอกสารโฉนดนะครับผม4 ไร่ 1 งาน 7 ตารางวานะยกแปลงกันเลยเดียว 2,500,000 บาทนะลูกค้า ก็ใครที่ชื่นชอบนะบ้านสวนนะใกล้ๆตัวเมืองเชียงรายใกล้ๆถนนเชียงรายเทิงเรามาดูแปลงนี้ได้นะฮะลูกค้านะ บรรยากาศดีร่มรื่นทั่วไปนะฮะ มีแต่สวนลำไยนะลูกค้า นี่คือระบบจัดการสปริงน้ำนะฮะเราเปิดให้ดูอีกทั้งด้านหน้าด้านหลังแปลงนะฮะ ใช้ได้หมดนะฮะระบบสปริงน้ำนะฮะ
ขยะแตก
ฮะ ใส่เครื่องตัดใส่นั่นนี่ อันนี้เป็นของใครในของปหลวงกะ
หลวงดูแล
เป็นของไอ้ในทุนนะ
เจ้าอยู่
ไป ก็อยู่บ้านหนองเบอร์เนาะ
เขตบ้านของเบอร์ดินต้องตรวจด้วย
บ่ดินได้เลยนะ ดินน้อยเนาะ
ขุดลงพื้นน่ะมึง หลังนี่ไหนพอหน้าดีแล้ว
โฉนดได้ส่งมาผม
ถ้าอย่างนี้นะถ้าขุดมันได้ดิน เพราะมันถ้าขุดลงเม็ดก็ไว้ขอบเม็ดอ่ะเจ้าปุ่นนะตามแผ่นดินมันจะไล่อ่ะ ถ้าขุดลึก5 เมตรวัดมา5 เมตรดอกมันก็เหลือห้อมน้อยเดียว
มันมีกฎหมายคุ้มครองเนาะผู้ดินเนี่ย
ถ้าลึกเม็ดก็ ขอบของไม้เม็ด ของเขตบ้านนั่น
แปลงนี้ห่างไฟฟ้าประมาณสัก2 กิโลนะไอ้เนาะ ไฟฟ้าที่เห็นเข้ามาตั้งปากซอยนั่นนะ โฉนดใบเดียวด่ะ4 ไร่ 1 งาน 70เท่าไหร่75
70 ตารางวา1 งาน
บ้านใหม่เลยเนาะ แปลงแรกไม่ได้อยู่เลย ก็เห็นได้ว่าเป็นบ้านใหม่เลยนะลูกค้านะอุปกรณ์เฟอร์นิเจอร์ข้างในก็ใหม่หมดนะลูกค้านะถ้าไม่ว่าจะเป็นที่นอนตู้เก็บอุปกรณ์อะไรต่างๆนะฮะ หรือเฟอร์นิเจอร์ของตกแต่งต่างๆก็ของใหม่ทั้งหมดนะฮะเจ้าของมอบให้หมดเลยนะลูกค้านะ
ทำไมเห็นกี่ห้องนอนนะไอ้
ประมาณ 2ห้องนอนนะฮะ1ห้องโถงแล้วก็ประมาณ1ห้องน้ำนะฮะ
สองห้องนอนเนาะ สองห้องนอนหนึ่งห้องน้ำห้องหนึ่งห้องโถงเนาะ
ก็สวยอยู่นะฮะแปลงนี้สำหรับแปลงนี้นะฮะ
ที่จอดรถได้กี่คันสองคันนู่น บ้านใหม่นะลูกค้าปลูกแล้วไม่ได้อยู่นะ
เราสามารถจอดรถตรงนี้ได้อีกคันหนึ่งนะลูกค้านะด้านหน้าแปลงนะฮะ
แค่โซลาร์เซลล์เนาะ
ระบบไฟฟ้าเป็นโซลาร์เซลล์นะฮะแผงโซลาร์เซลล์นะลูกค้านะฮะ ก็ต่อไฟฟ้าหลักนี่ประมาณสัก1 กิโลเมตรนะฮะ
บรรยากาศดีล้อมรอบด้วยนะที่เนินเห็นภูเขานะฮะในชุมชนไม่เปล่าเปลี่ยวนะลูกค้านะแถวนี้ก็เป็นบ้านสวนทั้งหมดอะ ระบบน้ำเราก็มีเนาะ
ห่างจากถนนลาดยางนะฮะ ประมาณ 1.5 กิโลเมตรนะลูกค้า
ก็อยู่เขตตำบลห้วยสักอำเภอเมืองจังหวัดเชียงรายนะฮะ
ถือว่าคุ้มนะลูกค้านะฮะ4 ไร่ 1 งาน 7 ตารางวา 2,500,000 บาทนะฮะราคานี้นะฮะ บ้านใหม่นะฮะย้ำเลยนะฮะเป็นบ้านใหม่นะสร้างแล้วไม่ได้ปลูกไม่ได้อาศัยนะลูกค้า
ใครที่การบ้านสวนฮะรักสงบนะลูกค้า ก็มาดูแปลงนี้ได้นะฮะ2,500,000 บาทนะประมาณ4 ไร่ 1 งาน 75 ตารางวานะ นี่คือด้านหน้าแปลงนะประตูล้อมรั้วโอเคชัดเจนนะ ถนนเป็นถนนทางการเกษตรนะฮะ
ซื้อที่ดินแปลงนี้ยังได้บ้านยังได้สวนลำไยพร้อมรายได้จากการเก็บสวนลำไยนะฮะระบบไฟฟ้าน้ำประปาเรามีให้ครบครันนะลูกค้า
ก็สนใจแปลงนี้ทักมานะฮะกับบ้านสวนหนึ่งหลังพื้นที่14 ไร่ 1 งาน 75 ตารางวา ราคาอยู่ที่2,500,000 บาทนะฮะ อยู่บ้านน้องเบอร์นะตำบลห้วยสักอำเภอเมืองจังหวัดเชียงรายนะ ห่างจากตัวเมืองประมาณสัก 25 กิโลเมตรห่างจากตลาดห้วยสักประมาณ 10 กิโลเมตรนะฮะ ขอบคุณครับที่รับชมและติดตามเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีนะครับเดี๋ยวดูทางออกกันลูกค้า
ตอนนี้คือทางออกนะฮะ สวนที่เราจะขายอยู่ด้านหลังแปลงนะลูกค้านะจะเห็นว่า ทางที่เข้ามาเป็นทางการเกษตรนะลูกค้านะ ทางนี้กว้างเลยทีเดียวนะฮะรถยนต์รถ อะไรสวนได้กันสบายเลยนะพร้อมไหลทางนะประมาณ 5-6 เมตรได้นะฮะ บริเวณโดยรอบก็จะเป็นสวนยางพารานะฮะสวนลำไยแล้วก็ต้นสักนะฮะ สลับกับที่เนินแล้วก็ที่นานะฮะ แถวนี้ไม่เปล่าเปลี่ยวนะลูกค้านะสามารถ เข้าออกได้สบายนะชาวบ้านก็ใช้สัญจรกันเยอะอยู่ฮะที่ดินแปลงนี้นะฮะ ก็อยู่บ้านร่องเบ้อนะฮะ ตำบลห้วยสักอำเภอเมืองจังหวัดเชียงรายนะฮะ เนื้อที่4 ไร่ 1 งาน 7 ตารางวานะลูกค้า 2,500,000 บาทพร้อมบ้านใหม่พร้อมเฟอร์นิเจอร์นะฮะที่มอบให้ครบครันเลยนะครับ บรรยากาศดีการเดินทางสะดวกนะไม่ไกลที่เห็นวิดีโอที่ทางเข้าทางออกเนี่ยเหมือนทางเปล่าเปลี่ยวแต่ไม่เปล่าเปลี่ยวนะฮะเพราะว่าซ้ายขวานี่ก็เป็นบ้านชุมชนเป็นบ้านสวนของชาวบ้านทั้งหมดลูกค้านะ เดี๋ยวผมให้ดูระยะ ไฟฟ้านะที่จะมาลงแปลงที่เราจะขายตรงนี้นะฮะระยะทางเท่าไหร่นะฮะ คิดแล้วก็ประมาณ1 กิโลเมตรนะฮะแต่น้ำประปานี้เราต้องเจาะบาดาลเองนะฮะแต่บ้านหลังนี้บ้านสวนหลังนี้มีพร้อมหมดนะฮะ บ้านหนึ่งหลังพร้อม โซลาร์เซลล์ไฟฟ้านะฮะ น้ำประปาแล้วก็ บ่อปลาสลับเลี้ยงปลาไว้กินยาม นะฮะอยู่บ้านสวนนะฮะจะเห็นว่าซ้ายขวานี้เป็นต้นสักแนวต้นสักนี้ก็เป็นของชาวบ้านโดยทางราคานะ ไม่ไกลนะฮะ ห่างจากถนนลาดยางที่เราจะไปถึงตรงนี้ประมาณ 1.5 กิโลเมตรนะลูกค้า ก็ห่างจากถนนเชียงรายเทิงนะฮะ 3.5 กิโลเมตรนะฮะ ถือว่าไม่ไกลเลยทีเดียวนะฮะ ไฟฟ้าก็อยู่ตรงหน้านี่ฮะลูกค้านะไม่ไกลนะฮะ นี่ฮะเสาไฟฟ้าแนวสุดท้ายอยู่ห่างจากต้นนี้1 กิโลเมตรนะลูกค้านะ เราไปถึงทางออกนะฮะ ก็คุ้มอยู่นะลูกค้านะสำหรับบ้านใหม่และบ้านสวนนะไม่ต้องก่อสร้างใหม่นะฮะ สำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจแปลงนี้จะทำการมัดจำออนไลน์ก็ยินดีนะฮะทางเพจมีบริการมัดจำออนไลน์นะสำหรับลูกค้าที่อยู่ต่างประเทศหรือไม่ธุระไม่ได้มาหรือชอบแปลงนี้แล้วก็จองไว้นะก็แอดไลน์มาคุยกันได้นะฮะ ID FONGHOM ฟองหอมนะหรือเบอร์โทร 0873438755 0882590477 กับเชียงรายขายที่ดินนะฮะ ก็ฝากแปลงนี้ด้วยนะฮะบ้านสวนนะฮะใกล้ตัวเมืองเชียงรายหรือเขตอำเภอเมืองเชียงรายนะฮะ บรรยากาศดีนะฮะ ราคาไม่แรงเลยทีเดียวนะครับนะ4 ไร่ 1 งาน 7 ตารางวา 2,500,000 บาทนะฮะ จะสอบถามรายละเอียดหรือข้อมูลเพิ่มเติมได้ก็ทักไลน์และเบอร์โทรศัพท์ที่ให้ไว้ รายละเอียดในเพจนะฮะลูกค้านะฮะ ก็ขอบคุณมากสำหรับรับชมและติดตามนะฮะ เลี้ยวซ้ายนี่ก็ไปอำเภอพานนะเห็นไหมฮะนี่ถนนลาดยางนะลูกค้าเลี้ยวขวาก็ออกถนนเชียงรายเทิงนะ ก็ขอบคุณมากที่รับชมและติดตามนะฮะเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีนะครับ